ธรรมชาติที่สวยงามของอ่าวสัตหีบครับยังมีสภาพแวดล้อมที่สวยงาม แต่อย่างไรก็ตามทุกวันนี้ยังมีพวกขยะนะครับที่ หลุดเข้าไปติดอยู่บนเกาะ การเก็บขยะต้องระวังอย่าถ้าเจอเครื่องเหลือที่ติด
ครับทุกคนตอนนี้เช้าวันอาทิตย์ วันที่2นะฮะเราก็ ตอนนี้เราก็จะทำกิจกรรมนะฮะเดี๋ยวเราจะข้ามไปที่เกาะยอนะครับฝั่งโน้นเกาะไกลๆด้วยนะฮะ แล้วก็ ไปทำซีนะเก็บขยะทำความดีกันนะครับ
ในวันนี้สมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยนะครับ ขอยินดีต้อนรับนะครับทาง กลุ่มสมาชิกชมรมเรือใบ บริษัทปตท.สผ.นะครับนักกีฬาเรือใบจากทุกสโมสรสมาชิกนะครับรวมถึงผู้เกียรติทุกท่านที่ได้เดินทางมาร่วมทำกิจกรรมด้วยกันในวันนี้นะครับกิจกรรมของเราในวันนี้นะครับเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบในลำดับ พิธีนะครับในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับทางด้านประธานคือ ท่านพลเอกอารักษ์แก้วเอี่ยมนะครับที่ปรึกษาสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยและคุณนิรันดรโรจนสุมิตรนะครับ ทั้งสองท่านนะครับจะได้ เรียนให้ทุกท่านได้รับทราบถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมดีๆครั้งนี้ขึ้นหลังจากนั้นนะครับเวลาประมาณ 10:00 เราจะเดินทางไปยังเกาะยอนะครับเกาะที่เรามองเห็นไปทางด้านไกลนะครับมีหาดทรายขาวเพื่อไปทำกิจกรรมเก็บขยะนะครับแล้วก็ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนำขยะจากเกาะและจากทะเลกลับมาสู่ฝั่งนะครับเพื่อนำไปกำจัดทำลายทิ้งและก็แยกนำในสิ่งที่สามารถนำมาใช้ทดแทนกลับมาอีกครั้งหนึ่งหรือเป็นการรีไซเคิลนะครับมอบให้กับทางเทศบาลเขตอุดมศักดิ์ในขณะนี้ได้เวลาที่สมควรแล้วขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานนะครับสองท่าน
พลเอกอารักษ์ แก้วเอี่ยม ที่ปรึกษา เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้จัดกิจกรรม ในลักษณะนี้ต่อเนื่องทุกและปลอดภัยครับ ขอบคุณครับ
ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญทาง ผู้บริหารของสมาคมของปตท.สผ.นะครับได้มอบของที่ระลึกให้กับทางสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยครับ
นักกีฬา ผู้ปกครองและผู้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับ ตามที่สมาคม กีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยอีกทั้งยังสามารถถ่ายทอดจิตสำนึกในการดูแล สิ่งแวดล้อมให้กับนักกีฬาแล่นใบรุ่นน้องบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการแล่นใบรักทะเลไทยณบัดนี้
ครับขอเสียงปรบมือนะครับให้กับทาง ผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่านนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านสอนท่านให้สัญญาณครับ 3 2 1เชิญทุกท่าน เจ้าหน้าที่ร่วมมือ กิจกรรมร่วมกันเป็นพลังสามัคคีนะครับ
เออสวย สวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อ เอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับ เมื่อกี้เราโหนกันนะทุกคน นี่ ตกนะ แค่4 นาทีนะฮะก็ยาวประมาณ2-3ประมาณไมล์2-3 ไมล์เนาะได้ไหม ได้ ก็มีก้อนเมฆฮะตอนแรกมีแดดนะตอนนี้มีฝนเมฆฝนเข้ามาทุกคน อ๋อเนี่ยใบเล็ก แนะนำตัวอีกทีครับ
ผมชื่อมานิโทเฮนรี่
มานิโทเฮนรี่นะครับ
อายุ 13
นี่ครับผมเป็นพี่เลี้ยงเราอย่างดีนะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ แล้ววันนี้ก็มาเป็นพี่เลี้ยงให้เราพาเรือไปที่เกาะยอนะครับ คน อย่างชิวอะทุกคน
นั่งจน
ดูดิอย่างชิวอะ ชิวมากทุกคน โอ้ยังชิวเลยครับ โอ้ยังชิวเลย ไปอยู่ทุกคน นี่พวกเราก็มาถึงกันแล้ว คนลมมาแล้ว
อะไร เห็นด้วย อุ้ยปลาเยอะมาก
ฮะ
หอยเม่นเยอะ
อ๋อเนี่ยดำๆ เกาะยอนะครับทุกคน มอกินลมชมวิวอยู่ เลยมาช้า ก็โอเค
มากับเด็กหรือว่า
มาเด็กคนเดิม พอดีโมจะคุยกันมาเราไปทางนู้นไงเลยล่องลมมันเบา พอดีหันมาทางนี้เลยมาแรงขึ้น
ซึ่งที่เห็นมันตรงมาแล้วนะแต่มันยังเข้าไม่ได้
ใช่
แต่ก็มากันได้โฮบี้เรามา
หาทุกคน <laughs> ไงเล่า <laughs> มาถึงจนได้ <laughs> มาล่มกันจะถึงใกล้ถึงฝั่งแล้วทุกคนดูดิ <laughs> ลมแรงมากใกล้เกาะตรงเนี้ย ลมแรงแรง นี่ฮะที่กู้เรือครับทุกคน กู้ได้แล้วทุกคน แรงมาก
เปิดตัวสวยปะ
เนี่ย
มาตั้งนานไม่ล่มเลย
ไม่พี่
เปิดตัวตั้งใจ
ใช่ ปวดฉี่ไง ปวดฉี่เลยล่มเรือเลยปวดฉี่อ่ะ
เปิดตัวสวยไหมคะ
ตัวสวยอ่ะมาโหเขารอกันต้อนรับ
ล่มไกลอ่ะ
แจกถุงกันแล้วทุกคน แจกถุงกันแล้วทุกคน นี่ฮะเราก็ทำความเสียดายกันนะฮะตอนนี้เก็บขยะนะทุกคนบนเกาะ นี่ซึ่ง นี่ฮะขยะก็เป็นพวกอวนพวกถุง อะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ฮะทุกคน เห็นไหมทุกคน ถุง เนี่ยทุกคน นี่ฮะพวกเศษพวกนี้นะทุกคน เนี่ย นี่นะคนนะเห็นไหม อย่างเงี้ยเป็นขยะ ทั้งนั้นเลย นี่นะฮะทุกคนก็เป็นขยะนี่นะฮะ
ถือคนหนึ่งอันนี้คนหนึ่งอ่ะถือคนหนึ่งแล้วเก็บคนหนึ่งอ่ะดีกว่า แล้วก็ถ้าแยกได้ก็ดีนะพวกแก้วพวกพลาสติก
เก็บคนเลยเหรอ
เก็บคนเลยช่วยเก็บไป
โอ้โหโหดร้ายอ่ะเก็บคนเลยอ่ะ เอาพี่เก็บด้วยเนี่ย รองเท้า
เก่าใช่ไหม
รองเท้าเก็บด้วย เด็กๆน้องๆกำลังมานะครับทุกคน ทุกคนตอนนี้ก็CSRเก็บขยะนะ
หมายถึงว่าจะจ้างสาวออฟฟิศ หมายถึงใบเรือเอามาตั้ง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 ให้มันเป็นตับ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 ไป
ครับ เดี๋ยวเรา ลากันด้วยภาพตรงนี้นะครับทุกคนก็จะพบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณกับชมรม เรือใบแห่งปตท.สผ.นะครับผมที่ให้โอกาสเราได้มาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับทุกคนก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะฮะได้มาฝึกทักษะฝึกการ เล่นเรือนะครับแล้วก็วันนี้เราได้มาทำความดีนะเก็บขยะบนเกาะนะฮะ โอเคทุกคน
มือไหม คน เก๋อ่ะ
นานๆทีหากินได้
นี่ฮะของจริง
มันแดงมาก
เดี๋ยวหนูจะแกะให้ดู นะคะ อุ๊ยอ๋อเป็นข้าวเหนียวหมู
เหนียวหมู
โอ้ยน่ารัก คิ้ว
นี่ สวยเนี่ย เชียส ครับ นี่ครับผมประธานของเรานะครับ ตรงนี้ไม่มีไอ้หอยเม่นเนาะ หล่นแล้วหล่นอีก